มา ลองดูสิลองน้อยๆอย่างเงี้ย มีตัวไหมเนี่ย โอ้ น่ามีตัว อืมนี่ไง นี่ไง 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 โอ้มีตัว มีตัว โอ้ไฟสวยเลย เยี่ยแล้วกัดโหดด้วย ไอ้ยะ มีตัวไม่พอกัดโหดด้วยเนาะ อ๋อเห็นดิ้นเลยเห็นดิ้นเลย โอ้ดูมันคาย มันคายปลามาครับนี่นี่ นี่ไข่ปลาตรงนี้ โอ้กินปลานี่ปลานิลเหรอหรือปลาตะเพียนวะนั่น นี่นะกับชันไซนี้นะนี่งามเลยครับ กัดเหยื่อกบยางซีโร่นะครับ กบยางซีโร่เป็นของนั้นหนึ่งฟิชชิ่งนะ <coughs> กับไม้ร่องอย่างเงี้ยมีตัวเฉยเลย กัดโหดด้วยครับนี่กับชันไซนี้ ไอ้ยาโอเคครับผม ลองตีดูต่อน่าจะมีเปล่า อ่ะเอาต่อที่รอเลยละ แม่ร่องอย่างนี้มีตัว มีร่องงามๆไม่มีตัว ก็นะปลากันนะ เฮ้ยขึ้นจิบ แต่ไม่เอา อุ้ยอุ้ยกัด กัดครับ กัดตอนเหยื่อลงดูตุ๊ดตุ๊ดเลย อืม ใครจะคิดมันจะกัดอย่างนี้ นั่นไง โอ้กัดไม่โดนไงวะนะ ตัวเดิมเลยนะ เห็นไหมเมื่อกี้ กัดแปลกๆวะ โอ้ร่องอย่างนี้มีตัวนะ มีตัวเยอะเหรอ นี่ขึ้นจีบอีกแล้วปลา ตัวอยู่เว้ย เนี่ยตามมันนะตัวนั้นอะ กัดอะ แต่มันกัดเหยื่อไม่โดนเว้ย นี่ไง อือนี่ กัดยังไงวะ กัดยังไงอะ โอ้นี่โดนแล้ว ตัวที่สองนะกับหมายนี้ ตัวนี้ไม่ใหญ่ อุ้ยได้เล่นเล่นเล่นสายสวยได้เล่นอยู่ ไม่กัดจุจุจุอยู่ นี่นะ ไซส์นี้ครับ แม่กัดดีด้วยกัดจุจุจุจ้านเลยหมายล่องนี้ นี่นะกัดกบยางซีโร่นะครับซีโร่ของนั้นหนึ่งฟิชชิ่งนะ นี่ตัวที่สองนะกับหมายนี้นะ กัดสามสี่รอบกว่าจะโดนครับตัวนี้ นะโอเคผมถ่ายรูปก่อนนะครับ อ่ะลองตีครับสักครึ่งร่อง ครึ่งร่องพอแล้ว มีตัวเสือไหม ร่องน้ำอย่างนี้ดันมีตัว เลยคิดว่าไม่น่าเอ้ยมีกันเยอะ มีตัวน่าจะไซส์ไม่ใหญ่ ใช่ตัวได้เมื่อกี้แหละ ไม่มีตัวสร้างงั้นลองอย่างนี้ดันมีตัว ที่ล่องคลองสวยๆดันไม่มีตัว เอาแค่นี้แหละ ไปหาเรียนต่อไปดีกว่าครับเรา เอ้าเอ้า เอ้า โอ้นู่นลงนี่นาแล้ว นู่นลงนาแล้วนู่นนู่นยาดิน เอากัดเถยโอ้ อะไรวะเอาใหม่ดิเอา มีตัวเยอะอยู่นะร่องนี้วะแต่ตัวไม่ใหญ่ครับปลา แต่เราคงไม่เดินไปสุดนะครับรถอยู่ไกลนะรถอยู่ริมถนน นี่เดินเข้ามานั่นนี่ วัดปลากระเด็นไปหนึ่งตัว โอเคครับผม สามแต้มมาเนี่ยสองแต้มที่ได้นะสามแต้มว่าอีกเจอแต้มหนึ่งน้ำกระเด็นนะ กับไม้ร่องเล็กๆอย่างนี้นะ มีปลาเสย ป่ะโอเคครับก็ฝากด้วยนะกับผลงานของ กบยางซีโร่ครับเป็นของหนึ่งฟิชชิ่งนะครับ นี่นะกับไม้ร่องนาอย่างนี้นะ ป่ะ